สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปเรื่องเล่าเขาและคุณนะคะ ซึ่งนานแล้วเนาะหลายวันแล้วที่เราไม่ได้มาลงคลิปหัวข้อนี้นะคะซึ่งอันนี้โบจะบอกนิดนึงว่าโอ้โหจนกล้อง <laughs> โบจะบอกนิดนึงนะคะว่าเราไปเคลียร์พลังงานมา <laughs> ก็อยากจะให้แบบ มันมีอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างอะเนาะระหว่างนี้ก็สับไพ่ให้ทุกๆคนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะอาจจะถูกดึงดูดด้วย ชื่อเรื่องหัวข้อหรือเลข EP ก็ดีนะคะโบเชื่อว่ามันเป็นล้วนแล้วแต่เป็นบุญสัมพันธ์เบื้องต้นให้คุณรอฟังดูลองฟังดูก่อนว่าใช่พลังงานของคุณไหมหนึ่งเลยนะคะคือราศีเกิดทั้งของคุณและของเขา วันที่หรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกัน energy หรือพลังงานต่างๆที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ถ้ามันใช่ก็ให้คุณฟังต่อนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันใช่มันจะใช่ด้วยตัวของมันเอง คุณจะสัมผัสได้ว่ามันใช่นะคะ แล้วก็อะไรที่เป็นพลังงานที่ดีๆนะคะ น้อมรับไปนะ ในส่วนของเรื่องเล่าเขาและคุณค่ะ เราจะเปิดไพ่ทั้งหมด2กองนะคะ ซึ่งเล่าเรื่องราวของเขา1กองเล่าเรื่องราวของคุณอีก1กอง และเราจะสับไพ่แบ่งไพ่ทั้งหมด8ใบด้วยกันนะคะ เล่าเรื่องราวของคุณซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องที่ยาวมาก แล้วก็ในการอ่านไพ่ของโบต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าโบเป็นคนที่อ่านไพ่ไวนะ เป็นคนพูดไวพูดชัดเจนนะคะ ด้วยความที่ตัวเราเป็นคนที่ energy เราล้นอยู่แล้ว <laughs> เราทำหลายอย่าง energy เราล้นอยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะคะนะใครที่แบบว่าติดตามมาแรกๆอาจจะแบบว่ามีความรู้สึกว่าอุ๊ยแปลกเป็นคนอ่านไพ่ที่แปลกแปลกจังเลย สนุกฟังสนุกทุกคนโบคือเพื่อนทุกคนนะโบคือเพื่อนทุกคนอย่าไปซีเรียสแล้วก็ไม่ต้องเรียกโบว่าหมอว่าอาจารย์โบไม่ได้จบแพทย์นะไม่ได้จบแพทย์นะรักษาใครไม่ได้แต่ฮีลใจได้นะ <laughs> แต่ฮีลใจได้ใครไม่ไหวอะไรยังไงอยากไปต่อยังไงนะก็บอกได้นะคะนะ <laughs> อ่ะมาดูนิดนึงนะคะว่า วันนี้ไพ่อยากจะเล่าเรื่องของใครนะคะเรื่องเล่าเขาและคุณเขาไหนคุณไหนนะอ่ะแบ่งไพ่นิดนึงนะคะทั้งหมด8ใบนะคะ1 2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ5ค่ะ6ค่ะ7ค่ะ8ค่ะ โอเค8ใบนะทุกคนฝั่งละ8ใบนะคะวันนี้เรายังไม่รู้นะว่าไพ่จะเล่าเรื่องใครนะมาลุ้นแล้วกันว่าจะเล่าเรื่องใครคนโสดคนมีคู่หรือว่าคนคุยใหม่ชัดเจนหรือยังไม่ได้คบกันหรือคบกันไปแล้วคนเก่าหรืออะไรใดๆมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะระหว่างลุ้นนะคะระหว่างลุ้นให้คุณกด Subscribe กดติดตามกันไว้นะคะถ้าชอบ energy ประมาณนี้นะคะในการอ่านไพ่แล้วก็ใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะแนะนำให้แอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างนะคะโบ ทุกคนไม่ต้องเกรงดูกับโบไม่ต้องเกรงในนี้มีใครเคยดูดวงกับโบบ้างนะคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเป็นยังไง <laughs> เพราะว่าทุกคนจะรู้ดีถ้าเกิดว่าดูดวงกับโบทุกคนจะได้ครบรสอะค่ะมันเป็นความครบรสนะคะนะขออนุญาตเช็ค energy ของเขานิดนึงว่าเขาคือใครนะคะหน้าไพ่ชุดนี้กำลังจะบอกเรื่องราวของไงเขาคือใคร เขาคือคนที่เกิดในราศีมิถุนตุลกุมนะคะ โบเห็นพลังงานของความเหงา ของความนั่งเหม่อ ของความนิ่งเงียบ โดนกักขังหน่วงเหนี่ยว ทำอะไรไม่ได้ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำอะไรตามกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็ ดูไม่เป็นอิสระเลย ชีวิตไม่เป็นอิสระเลย ดูแบบ เหมือนหุ่นยนต์น่ะ <laughs> เหมือนชีวิตถูกตีกรอบนะคะ แล้วก็ตัวเลขในชีวิตเขาน่าจะเกิด เขาน่าจะเป็นคนที่เกิดช่วงใกล้สว่างอะไรเงี้ยเนาะใกล้สว่างเลยช่วงตีสองตีสามตีสี่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ยป่ะ แล้วก็ตัวเลขในชีวิตเขาจะติดเลข4เยอะๆค่ะ วันที่4 14 24นะคะเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน2ตัวสุดท้ายติดเลข4เบอร์มือถือ2ตัวสุดท้ายติดเลข4อะไรประมาณเนี้ยมันจะมีความเป็นเลข4ในชีวิตเขาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วโบก็เห็นพลังงานของคนที่ มีความคิดอะไรบางอย่างนะคะในชีวิต อยากจะทำให้ตัวเองเนี่ย เป็นอิสระ นะอยากจะทำให้ตัวเองเป็นอิสระแล้วอยากจะมีชีวิตอิสระเร็วๆนี้ นะคะแอบเห็นพลังงานแบบนี้ทีเนี้ยขอดูคุณหน่อย คุณคือคนที่เกิดในราศีกันนะราศีกันเด่นๆเลยคือราศีกันเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นคนที่มิถุนไม่ใช่ขออภัยค่ะกันพฤษภมังกรนะแล้วก็ มีความอิสระเหมือนคนเกิดวันอังคารวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ย วันอังคารวันเสาร์วันอาทิตย์นะพฤษภกันมังกรนะเป็นคนที่โอ้มีความเป็นมูเตลูตัวแม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่มองไม่เห็นเชื่อ เป็นคนที่มีความเชื่อแล้วก็เป็นคนที่ชอบเอาตัวเองนะคะไปโฟกัสในสิ่งที่มันมีความสุข เหมือนตอนเนี้ยคุณรู้ว่า เขาที่คุณคุยอยู่อะ เหมือนมันเป็นพลังงานด้านลบ เหมือนคุณไม่สนใจเลยคุณหันหน้าหนีเลยลบใช่ไหมโอเคฉันไม่สนใจ เป็นแบบนี้เลยนะเขาก็ได้แต่มองชีวิตคุณว่าเฮ้ยทำไมชีวิตคุณดู happy จังเลยอยากเข้าไปอยู่ในชีวิตคุณจังเลยแต่ติดอยู่ตรงที่ว่าเขามีกรอบ นะคะคุณอะ happy มากบริวารก็แบบโอ้โหเป็นไปในทิศทางที่ดีครอบครัวก็เอ้ยมันก็โอเคหลายๆอย่างหน้าที่การงานบริวารหรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวมัน ถึงมันจะไม่ได้ดีเวอร์แต่คุณพยายามทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตให้มันเป็นมุมมองที่ดีหมด อันนี้คือพลังงานในตัวคุณในตัวเลขในชีวิตคุณน่าจะติดเลข9เยอะๆนะคะ เกิดวันที่99 29เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน2ตัวสุดท้ายติดเลข9นะคะทะเบียนรถทะเบียนบ้านติดเลข9อะไรประมาณนี้นะคะนะอ่ะเพิ่มเติมนิดนึงดูเพิ่มเติมในส่วนของตัวเขา อยากรู้เหตุผลเนี่ยสิ่งที่เป็นประมาณนี้เพราะอะไร โอเค Queen of Wands นะคะ เขา อาจจะอยู่ในโหมดของคนที่ ต้องมีความรับผิดชอบในชีวิตที่ คำว่ารับผิดชอบในชีวิตเนี่ยไม่ใช่กับคนอื่นนะเหมือนจะรับผิดชอบกับตัวเอง <laughs> นะพยายามเก็บความรู้สึกพยายามทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้มันเงียบที่สุดไม่ให้มีอะไรกระทบกระเทือนจิตใจไม่ให้มีอะไรกระทบกระเทือนความรู้สึกของตัวเอง เป็นคนเก็บความรู้สึกเก่ง นะ เป็นคนชอบทบทวนชอบดูโน่นดูนี่สังเกตการทุกอย่างแล้วพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตด้วยเห็นดอกทานตะวันไหมคะมันคือการเริ่มต้นเหมือนชีวิตเขาอะเหมือน ชีวิตเขากำลังมีสติกำลังนิ่งเงียบเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีสติเพื่อที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตโบมองว่าอย่างนี้นะ โบมองอย่างนี้นะ ถ้าเขาเป็นผู้หญิง เขาจะมีความเป็นคนแข็งนอกอ่อนในแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้ชาย เขาจะมี energy ของคนที่ละเมียดละไมสะอาดสะอ้านประดิษฐ์ประดอยจัดการวางแผนอะไรในชีวิตค่อนข้างดี นะทีนี้ดูของคุณนิดนึงค่ะโอ้โหคุณได้ไพ่ดาบเนาะ แอบเห็น ด้านหนึ่งของคุณที่ มีความทะเยอทะยานนะ อยากจะ ได้รับโอกาสบางอย่าง นะคะ อยากจะได้รับโอกาสบางอย่างรอฟังสัญญาณ เหมือนน่าจะรอฟังสัญญาณจากคนคนนี้ น่าจะรอฟังสัญญาณจากคนคนนี้ในลักษณะของการที่ มีการสื่อสารอะไรบางอย่างที่มันแบบ เฮ้ย ชัดเจนกับฉันสักทีนะตรงไปตรงมากับฉันสักที นะรออยู่อะไรอย่างเงี้ยรอการสื่อสารค่ะเหมือนรอการสื่อสารหรืออีกนัยยะหนึ่งนะอีกนัยหนึ่งคุณอาจจะมีการสื่อสารหรือ action กับคนคนนี้ไปแล้ว นะ สื่อสารไปแล้วบอกไปแล้วว่ารู้สึกยังไงต้องการอะไรนะ ประมาณนี้ นะตัวคุณดูเป็นแบบ ฉันพูดแล้วนะฉัน รอ action จากเธออยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็นิ่งไงเขาได้ Queen นะ ทีเนี้ยเขาได้ไพ่ The Hangman นะคะ ขอเปิดคุณเลยแล้วกัน ดูเหมือนกับว่าเขาเองอ่ะค่อนข้างที่จะ คิดเยอะนะ คิดเยอะนะในการกระทำของตัวคุณแล้วก็ตัวเขาอ่ะ สิ่งที่เขามองมาที่คุณน่ะรู้ไหมเขาเห็นอะไร เขาเห็นคนที่เฮ้ยมีกำแพงหรือเปล่า มาด้วยความจริงใจหรือเปล่า มาเพื่อหวังผลหรือเปล่า มาเจอเขามาคุยกับเขามารู้จักกับเขาเพราะอะไร เหมือนตัวเขารู้สึกแบบสับสนน่ะมัน มันไม่สามารถควบคุมความคิดของตัวเองได้หรือพูดง่ายๆบางทีก็เอาเรื่องคุณออกจากหัวไม่ได้ มันดูวุ่นวาย เขาเองอ่ะโบมองว่าสิ่งที่เขามองมาที่คุณอ่ะเหมือนคุณแบบ ให้ความหวังเขาไหมไปหลอกเขาหรือเปล่า ประมาณนี้ แล้วก็ เห็นนะว่า เขาน่าจะเป็นคนที่คิดเยอะเป็นคนคิดเยอะแหละธรรมดาแหละตัวเลขในชีวิตติดเลข4เยอะๆเนี่ยน่าจะคิดเยอะ แล้วก็เป็นในส่วนของการที่ เขาเองอ่ะ น่าจะเจออะไรที่มันไม่โอเคมาในชีวิตเขาก็เลยรู้สึกแบบ กลัวว่าจะเจอสถานการณ์เดิมๆอีก ซึ่ง กลัวกับคุณเนี่ยแหละ <laughs> ไม่รู้กลัวทำไมนะกลัวทำไมนะเขาอาจจะเห็นแบบ คุณมีบาดแผลมาในชีวิต แล้ว กับการที่แบบเขาจะเข้าไปในชีวิตคุณน่ะ เขาจะไปทำให้คุณมีแผลอีกไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจจริงๆอ่ะให้เขาจริงๆอ่ะ คำว่าเปิดใจในที่เนี้ย เขาจะทำให้คุณเสียใจหรือเปล่าไม่อยากให้คุณคาดหวังในตัวเขาด้วยแหละมันไพ่เขาอะเป็นไพ่ของคนคิดคนใช้ความคิดทั้งนั้นเลยอะ มันดูตึงเนาะตึง ทีเนี้ยอะ เริ่มละเริ่มมี action ละสิ่งที่จะเกิดขึ้นโอเค ตัวเขาอะค่ะได้ไพ่10เหรียญน่ะในส่วนของไพ่10เหรียญที่อยู่ฝั่งเขาอะโบมองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ดูแลครอบครัวเนาะเป็นคนที่ส่วนใหญ่แล้วใช้เวลาอยู่กับที่บ้านใช้เวลาอยู่กับครอบครัว อันนี้คือกรณีที่1นะกรณีที่2คือเขาอาจจะมีคู่แล้วมีแฟนแล้ว หรืออีกในหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะแต่แอบเห็นว่าเหมือนเขาเป็นคนที่มีความพร้อมในส่วนนี้อยู่แล้วอะ ถ้าอีกความรู้สึกหนึ่งอะมันก็แอบเห็นเหมือนเขา มีความสัมพันธ์กับใครอยู่แล้วแล้วคุณเองก็พยายามแบบเปิดใจที่จะแบบ ลองไปต่อกับเขาดูเพราะว่ามีความรู้สึกว่า มันน่าจะ เป็นในลักษณะอีกลักษณะหนึ่งได้ไหมคือแบบ อาจจะไม่ได้แบบลงใจเพราะว่าดูฝั่งของคุณแล้วมันไม่มีเรื่องของความรักไม่มีเรื่องของความรู้สึกนะคะมันมีแค่ของความชัดเจนการสื่อสารแล้วก็การ action ที่โบว่าคุณ action เยอะมากกับคนคนนี้แต่คนคนนี้ไม่กล้า action กับคุณโบรู้แล้วเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนเขา มีอะไรบางอย่างที่ มันอยู่ในครอบครัวเขามันอยู่ในชีวิตเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นแฟนเขา หรือว่าครอบครัวของเขาหรือคนบางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังตัดไม่ขาดดีกับแฟนของเขานะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ต้องดูแลครอบครัวค่ะเขาเลยไม่อยากเอาคุณเข้ามาในชีวิตเพราะว่าเกรงว่าคุณก็น่าจะเป็นคนที่มีกำแพงแล้วก็มีบาดแผลอะถ้าเกิดว่าเอาเข้ามาแล้วแบบว่ากลัวความคาดหวังกลัวว่าจะ ทำให้คุณต้องเสียใจหรือเปล่าทีเนี้ย energy ฝั่งคุณนะโบดูเหมือนคุณกำลัง คิดที่จะ อยากจะทำงานในความสัมพันธ์นะ ดูเหมือนคุณมีแผนนะ แผนการบางอย่างเนี่ยเหมือนโบก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในลักษณะไหนนะ คุณดูแบบ คุณดูรีบ <laughs> คุณดูรีบ มันมีไอ้ความรีบนะ ความรีบ รีบเร่ง <laughs> อ่ะ ทีนี้ไพ่ของเขาขึ้นเดทนะ ไพ่เดทคุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่เกิดราศีธนูก็ได้นะ ราศีธนู ราศีพิจิก นะ เหมือนเขาตัดสินใจอะไรบางอย่างค่ะ กำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง กำลังที่จะทำอะไรบางอย่าง ฝั่งคุณก็เนี่ยแหละค่ะ ในการวางแผนของคุณมองว่าคุณวางแผนที่จะเก็บความรู้สึกไว้ กำลังจะเก็บความรู้สึกของคุณใส่หีบ ล็อกกลอน ล็อกประตูไว้นะ หลังจากที่แบบ เกือบจะได้ VIP เข้ามาแล้วเชียวอีตาคนเนี้ยเนี่ย อีคนเนี้ย เกือบจะได้ VIP เข้ามาแล้วใช่ คุณเจอสถานการณ์ประมาณนี้เหมือนคุณรู้อะไรมา แล้วคุณก็เลยรีบที่จะวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่าง เก็บความรู้สึกไว้ เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งบอกให้เขารู้ว่า อย่าบอกให้ใครรู้ว่า เรารักเขา <laughs> และน่าจะเป็นหมวดของคุณน่ะ เขาตัดสินใจอะไรอ่ะ อุ๊ย คุณ เขาตัดสินใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ไปต่อ โดยที่ไม่ได้แคร์อะไรเลย ไม่ได้สนใจอะไรเลย เนี่ยคือการตัดสินใจของเขา เขามองภาพอนาคตในการตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่าจะต้องเป็นแบบเนี้ย ต้องเป็นเนี่ย คุณกับเขาจะต้องเป็นกัลยาณมิตร เป็นคนที่อยู่ในชีวิตกันตลอดไป เขามองว่าคุณคือโอกาสดีๆในชีวิต และสิ่งที่ดีๆในชีวิต เขามีความรู้สึกเหมือนที่คุณรู้สึกเนี่ยแหละ นะ ทีนี้ดูของคุณนิดนึง ดูของคุณนิดนึง อุ้ย Strength ขึ้นนี่คุณ บางผู้บางคนอาจจะต่างชาติต่างศาสนาเนาะ ต่าง มันมีความต่าง อายุต่างกันนะ ความคิดต่างกัน หรือว่าหน้าที่การงานต่างกัน แต่ดูโบแอบเห็นว่าบางคนน่ะสีผิวต่างกันด้วย คุณอาจจะผิวคล้ำกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะผิวน่าจะคล้ำกว่าเขา หรือเขาอาจจะเป็นแบบ เป็น อายุเยอะกว่าคุณมากๆ อายุน้อยกว่าคุณมากๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ มากๆในที่นี้ก็คือน่าจะบวกลบอ่ะ 3 ปีขึ้นไปอ่ะ บวกลบ 3 ปีนะ บวกลบ 3 ปี คุณอ่ะมีพลังงานของคนที่มั่นคงในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆ โบเห็นถึงสิ่งที่เนี่ย 6 ถ้วยกับสเตรนน่ะ คุณจะอดทนทำงานในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ว่ามันจะออกมาในลักษณะไหนก็ตาม เหมือนคุณกับเขามีความ สัมพันธ์ร่วมกันแล้ว บางผู้บางคน เกี่ยวกับเรื่องของการพันธนาการเรื่องร่างกายไปแล้ว บางผู้บางคน รักกันไปแล้ว เขาก็รักคุณ คุณก็รักเขาแต่ว่าคุณไม่พูด คุณอาจจะพูดว่าความรู้สึกแต่คุณไม่ได้บอกว่ารัก มันอาจจะมีอะไรหลายอย่างที่แสดงออกว่ารักแหละ นะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าทั้งเขาและคุณน่ะกำลังที่จะ พยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อ ไพ่ขึ้นดีไพ่ขึ้นดี ไหนดู action เพิ่มอุ้ยคุณ เขาได้ King Cup คุณได้ Queen น่ะ เห็นไหม สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณน่ะต้องการน่ะสิ่งที่คุณเก็บทั้งหมดอ่ะ เป็นไปได้ที่เขาไม่รู้เป็นไปไม่ได้เขารู้หมดแหละเขารู้หมดเลยเขารู้สึกได้ว่าคุณเนี่ยรู้สึกยังไงกับเขา และการที่คุณได้อดทนรอคอยอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของการที่แบบ เนี่ย action อะไรแค่นี้แล้วมันคือโหมดของคนเป็นคู่กันแล้วคุณ นะ จริงด้วยมันเป็นโหมดของคนเป็นคู่กันแล้วเนี่ยคือเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นนะสิ่งที่คุณจะรู้ก็คือเนี่ย เขาจะพยายามนะคะ ทำให้คุณรู้ว่าเขา รัก และต้องการคุณด้วยการกระทำต่างๆเขาจะแอบดูคุณส่องมองจ้องมองคุณบนโซเชียลมีเดีย แล้วก็พยายามแบบ support คุณในส่วนที่สามารถ support ได้ พยายาม คือคุณคือโลกของเขาอะคุณคือโลกโลกหนึ่งของเขาอะนะไม่รู้ว่าโลกใบที่สองหรือเปล่านะ แต่คุณคือโลกโลกหนึ่งของเขาอะเห็นไหม เฮ้ยอะไรเนี่ย คุณได้ไพ่ควีนดาบนะ โอเคคุณน่ะ ความคิดของเขานะถ้าคุณเป็นผู้หญิง โบมองว่าเขาอะมองว่าคุณน่ะคือผู้นำที่ดีคือสตรีที่ทรงคุณค่า คือคนที่เป็นคนที่มีความสามารถนะเป็นทั้ง แฟนก็ได้ เพื่อนก็ได้ นะครูก็เป็นได้ คือเป็นได้ทุกอย่างเขามองคุณแบบเนี้ยสิ่งที่คุณมองสิ่งที่เขามองมาที่คุณแล้วในอนาคตที่คุณจะได้เป็นน่ะคุณจะได้เป็นทุกอย่างในชีวิตเขาเลย คุณอยากเป็นอะไรขอแค่คุณบอกขอแค่คุณพูดแต่ตอนนี้ คุณไม่พูด ว่าคุณต้องการอะไร ถ้าวันนี้คุณพูดและคุณบอกถึงความต้องการในความรู้สึกของคุณ โบมองว่าคนคนนี้เขาจะสามารถให้คุณได้แต่ มันก็มีแต่เพราะว่ามันมีสองไม้เท้าเห็นไหมโบมองว่าน่าจะเป็นโลกอยู่ในโลกที่คุณอาจจะแบบ รู้สึกได้ว่ามันมีแค่เขาและคุณ แต่ก็อีกแหละ เราก็ไม่รู้ว่าต่อไปอ่ะ เพราะเราเปิดไพ่แค่8ใบถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นโบให้เวลาประมาณนี้นะ ให้เวลาไม่เกิน2วัน2สัปดาห์หรือ2เดือน นานไปไหม2เดือน 2วัน2สัปดาห์โบมองว่าเขา จะมาบอก สิ่งที่มันเป็นความรู้สึกของเขา ลึกๆข้างในโดยที่คุณไม่คิดว่าคนเย็นชาเยือกเย็นบ้าบอ นิ่งเงียบอินดี้ introvert จะสามารถพูดได้ โบให้เวลาเลย2ชั่วโมง2วัน2สัปดาห์ เขาจะมา action เกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารความรู้สึกแสดงออกกับคุณได้อย่างชัดเจน นะ สุดท้ายแล้วขอให้คนที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มีความสุข ใครที่ชอบพลังงานประมาณนี้นะ กด Subscribe กดติดตามไว้นะคะ โบไม่รู้ว่าต่อไป EP ต่อไปจะเป็นเรื่องของใครนะ แต่ถ้าเกิดว่า EP เนี้ย ถ้าคุณฟังมาตั้งแต่ต้นแล้วคุณรู้สึกว่าเป็นเรื่องของคุณ มันก็จะเป็นเรื่องของคุณค่ะ นะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ